เรียนฝ่าบาท สถานที่ที่เกิดสายฟ้าด่านคอนั้นคือลัทธิมารสวรรค์ขอรับ หมอหลวง เทียนเหลา จักรพรรดิอาณาจักรตงชิง ลินปา พวกลัทธิมารสวรรค์อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่ลูกชายของข้ากลับมาจากที่นั่น เขาก็สูญเสียจิตวิญญาณของการบ่มเพาะไป และตอนนี้ก็อยู่กับอาการหลอนที่ไม่อาจรักษาได้ และกลายเป็นแค่เศษสวะไร้ค่า เทียนเหลา ติดต่อพันธมิตรฝ่ายธรรมะ เพื่อหารือในการกำจัดลัทธิมารสวรรค์ซะ แต่ฝ่าบาทจักรพรรดินีนั้น แต่อะไรอีก ไอ้พวกมารพวกนั้น อาศัยอยู่ในอาณาจักรของข้า นับวันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ กลัวว่ามันจะมาแทนที่ตระกูลข้า ถ้าไม่รีบตอนนี้แล้วจะทำตอนไหนกัน เป็นสายฟ้าที่ทรงพลังยิ่งนัก หรือว่าจักรพรรดินีจะทะลวงสู่ระดับเทพแล้ว ระดับเทพไม่น่าใช่ หากนางทะลวงผ่านได้จริง ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะตายกันหมดอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากเข้าไปยุ่งกับนาง ก็จริง ไม่มีทางที่ลั่วหวูชิงจะทะลวงเข้าสู่ระดับเทพได้ ลืมเรื่องแย่งชิงบัลลังก์ของเทพเจ้าเมื่อหลายร้อยปีก่อนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ จักรพรรดิขั้นสูงสุดมากมายที่ยอมแพ้ต่อการข้ามสู่แดนเทพ ท้ายที่สุดพวกเขาก็ล้มเหลวบนเส้นทางการฝึกตนของการเป็นเทพและตายไปด้วยความโศกเศร้า สายฟ้าในครั้งนี้คงจะสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วอาณาจักรไม่ใช่น้อยเลยนะ แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันก็ต้องเกี่ยวกับจักรพรรดินีลั่ววูชิงอย่างแน่นอน ตอนนี้ภัยคุกคามของจักรพรรดินีกำลังเพิ่มมากขึ้น ลัทธิมารสวรรค์จะต้องถูกจัดการโดยเร็วที่สุด ไม่คิดมาก่อนเลยว่าสำนักของเราจะมีปีศาจแบบนี้หลบซ่อนอยู่ เด็กคนนี้จะต้องเป็นอาวุธที่ทรงพลังของสำนักเราในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน เฮ้ เอ๊ะ นี่เมียจ๋าแบบนี้มันไม่น่าอายไปหน่อยเหรอ ทั้งลูกศิษย์และผู้อาวุโสต่างก็อยู่ที่นี่นะ นี่ปิดตาเร็วเข้า ตอนนี้แหละ อ้า อ่ะฮะฮะ เมียจ๋านี่เจ้า มันยังเหลือสายฟ้าด่านคอซ่อนอยู่ในตัวของเจ้า ตอนนี้ข้าขจัดมันออกไปหมดแล้ว สายฟ้าที่ซ่อนอยู่ในตัวข้างั้นเหรอ ที่แท้ภรรยาของข้าก็เป็นห่วงข้าเลยช่วยข้าเท่านั้นสินะ ข้าดีใจมากจริงๆ หืม ภรรยา ข้า อ้า พูดมากชะมัด องค์จักรพรรดินี ท่านผู้นำไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอรับ ข้าใช้พลังไม่ถึงหนึ่งในสิบส่วนด้วยซ้ำ เขาไม่ตายหรอก แล้วก็ห้ามใครพูดถึงเรื่องนี้เป็นอันขาด หากใครฝ่าฝืนแล้วก็จะโดนโทษสถานหนักเข้าใจไหม รับทราบแล้ว องค์จักรพรรดินี ว้า ตูม เฮ้อ เฮ้อ ลั่วหวูชิง ยังไงข้าก็เป็นสามีของเจ้านะ เล่นโยนข้ามาไกลขนาดนี้ เอ๊ะ ถ้าท่านผู้นำ เหรอ ท่านผู้นำจริงๆด้วย ทำไมท่านถึงมาที่บ่อน้ำร้อนได้ล่ะเจ้าคะ แย่แล้ว ชื่อเสียงผู้นำที่ทรงคุณธรรมของข้าป่นปี้ไปหมดแล้ว ทุกคนใจเย็นๆก่อน มันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น ข้าไม่ใช่คนที่พวกเจ้าคิดหรอกนะ ที่แท้ท่านผู้นำก็เป็นพวกถ้ำมองนี่เอง เอ๊ะ ถ้าท่านอยากจะดูจริงๆแล้วก็ พวกเราก็พร้อมที่จะถอดนะเจ้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องแอบมองหรอกเจ้าค่ะ ท่านผู้นำให้ข้าถูหลังให้นะเจ้าค่ะ ข้านวดให้ท่านเอง ไม่เป็นไร ข้าไปก่อนนะ ทำไมท่านถึงรีบไปนักเลยเจ้าคะ นั่นสิ การได้แช่บ่อน้ำร้อนกับท่านผู้นำนั้น เป็นประสบการณ์ที่หาได้เปรียบได้ ลั่วหวูชิง ข้าเกือบกลายเป็นโจรโรคจิตก็เพราะเจ้า และกายเทวะเอง ยิ่งทำให้มันอันตรายเข้าไปใหญ่ ท่านผู้นำ ท่านผู้นำ โชคดีที่เราหนีออกมาได้ ไม่งั้นความสุขชีวิตของเราก็คงไม่เหลือแน่ อาบน้ำเสร็จแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ ภรรยาจ๋า ตามข้ามาสิ จะไปไหนงั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่า ในสำนักจะมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะเนี่ย ที่นี่เป็นเขตต้องห้ามของลัทธิมารสวรรค์ของพวกเรา ที่ซึ่งเก็บศิลาวิญญาณของผู้นำคนก่อนเอาไว้ โอ้ แล้วทำไมนางต้องบอกเรื่องนี้กับข้าด้วยกัน ตราบใดที่เราได้ตำราเทพและทะลวงเข้าสู่ระดับเทพได้ สำนักของเราก็ไม่ต้องเกรงกลัวคนชั่วพวกนั้นอีกต่อไป หนิงเทียน ข้าต้องการให้เจ้าทำอะไรบางอย่าง หืม อะไรงั้นเหรอ ข้าต้องการให้เจ้า หยดแกนโลหิตบางส่วนลงรูปปั้นนั่น แกนโลหิตคือพลังงานบริสุทธิ์ของผู้ฝึกตน ในกรณีให้หยดแบบนี้ก็เพื่อแสดงการควบคุมคนอื่นด้วยแกนโลหิต ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ถ้าหากข้าจะทำมันจริงๆ เจ้าก็คงไม่รอดถึงตอนนี้หรอก ที่นางพูดมาก็ถูก ด้วยระดับพลังของนางแล้ว ต่อให้ข้าจะมีระบบช่วย มันก็ไม่มีทางรอดพ้นไปแน่ มันไม่ใช่เรื่องปกติที่จักรพรรดิจะแต่งงานกับคนรับใช้ ตอนนี้นางขอร้องให้เราทำ มันจะต้องสำคัญแน่ หรือจะเกี่ยวกับสำนักกัน เข้าใจแล้วข้าจะทำ พลังระหว่างเรานั้นต่างกันมากเกินไป เพราะงั้นมาดูก่อนว่านางต้องการจะทำอะไรกันแน่ นี่ ไป ฟิง ฮ่าฮ่าฮ่า ลัทธิมารสวรรค์ข้ากลับมาแล้ว ท่านคือผู้ก่อตั้งสำนักงั้นเหรอเจ้าคะ